สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ เครื่องตัดหญ้านะครับเป็นแบบเข็นนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่มีเครื่องยนต์นะครับอ่าเป็นยี่ห้อฮุสวาน่านะครับรุ่น เอ็ม ห้าสิบสี่ นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา ให้ดูนะครับตั้งแต่การเริ่มเปิดกล่องนะครับด้านในมีอะไรบ้างมีตัวเครื่องเป็นยังไงนะครับรวมถึงวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดูนะครับหลังจากที่เราได้รับสินค้ามา ด้านในนะครับด้านในจะเป็นแบบนี้ ตัวด้านในนะครับก็จะมีคู่มือนะครับ มีชุดด้ามนะครับ ชุดด้ามนะครับชุดด้ามจะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องเดี๋ยวยกออกมานะครับ เวลายกตัวเครื่องนะครับให้ระวังนิดนึงด้านในมันจะมีใบมีดอยู่นะครับ แนะนำให้เราใช้มือเนี่ยยกตรงจุดที่เป็นล้อนะครับ จะปลอดภัยกว่านะครับ ตรงนี้มันจะเป็นใบมีดนะครับถ้าเราเอามือสอดเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ แล้วก็ในกล่องเนี่ยจะมีตัวน็อต สำหรับตัวล็อกชุดด้ามนะครับสองตัวนะครับ อ่า โอเคก็ในกล่องก็จะมีเท่านี้นะครับ อ่าที่ตัวเครื่องเนี่ยมันพร้อมใช้งานเลยนะครับไม่ต้องประกอบอะไรนะครับที่เราจะต้องประกอบเนี่ย จะเป็นตัวชุดด้ามนะครับ ชุดด้ามตรงนี้นะครับเดี๋ยว ง่ายๆเลยครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูจริงๆในในคู่มือนะครับจะมีวิธีการบอกนะครับว่าต้องประกอบยังไงแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะ ให้ดูวิธีการประกอบง่ายๆนะครับอ่าพวกเครื่องมือนะครับที่เราจะต้องใช้เนี่ยก็คือจะมีประแจเบอร์สิบนะครับเบอร์สิบเนี่ยใช้เป็นประแจปากตายประแจแหวนหรือว่าเป็นบล็อกก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นเบอร์สิบสามอีกหนึ่งตัวนะครับ ชุดด้ามนะครับจะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับเวลาที่เราประกอบเนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียงนะครับเรียงให้เข้ารูปก่อนนะครับ อ่านะครับลักษณะของของชุดด้ามที่เราจะประกอบจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็น็อตสองตัวนะครับที่ให้มาจะเป็นตัวล็อกนะครับ จะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ ตัวใหญ่เนี่ยสำหรับด้านล่างนะครับที่ตัวด้ามเนี่ยมันจะมีช่องให้ล็อกน็อตสองช่องนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นรูใหญ่สำหรับน็อตตัวใหญ่นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวเล็กนะครับ เมื่อเรา วางด้ามนะครับชุดด้ามให้เข้ารูปแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรามาล็อกน็อตกันนะครับ ตัวเล็กนะครับน็อตตัวเล็กสำหรับด้านบนนะครับ อ่าใส่เข้าไปหมุนด้วยมือก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวใหญ่ หลังจากหมุนด้วยมือเสร็จปุ๊บก็ใช้ประแจขันล็อกให้แน่น โอเคเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเอาตัวชุดด้ามเนี่ยไปใส่ที่ตัวเครื่องแล้วก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ สำหรับวิธีการใส่ชุดด้ามนะครับเข้าที่ตัวเครื่องนะครับอ่าง่ายๆเลยนะครับ เราวางตัวเครื่องเนี่ย แล้ว ให้ตัวเราเนี่ยอยู่ด้านข้างของเครื่องนะครับ อ่าที่ตัวด้ามเนี่ย มันจะมีเดือยล็อกอยู่ทั้งสองด้านนะครับ เสร็จแล้วที่ตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีรูนะครับสำหรับล็อกทั้งสองข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการง่ายๆครับเรายืนด้านข้างใช้ตัวดันไว้แต่ถ้าเรา อยู่กับพื้นเนี่ยเรานั่งลงแล้วใช้เข่าดันล้อไว้นะครับแล้วก็ ใส่เดือยล็อกเนี่ยให้เข้าไปก่อนข้างนึงนะครับตรงนี้ให้เข้าไปก่อนข้างนึง อ่าเสร็จแล้วเราใช้ตัวดันล้อนะครับแล้วก็ใช้มือเนี่ยดึงตรงนี้ให้เข้ามานิดนึงแล้วก็ ใส่ลงไปให้เข้ารูล็อกตรงนี้นะครับ เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับ ใบมีดนะครับใบมีดตรงนี้ เวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ยอย่างเช่นลูกค้าที่ใช้บ่อยๆเนี่ยควรจะต้องปรับทุกๆประมาณสองเดือนครั้งสามเดือนครั้งนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานบ่อยแค่ไหนนะครับสาเหตุที่เราต้องปรับใบมีดนะครับคือวิธีการทำงานของตัว แมนนวล ห้าสิบสี่ เอ็ม ห้าสิบสี่ ตัวเนี้ย มันจะทำงานโดยการที่ใบพวงตรงเนี้ยมันจะมันจะดึงหญ้าเข้ามานะครับส่วนตัวที่ตัดทำหน้าที่เป็นใบมีดเนี่ยก็คือจะเป็นตัวแผ่นนี้นะครับอันนี้จะค่อนข้างคมนะครับ ต้องระวังนะครับเวลาเราเราทำงาน อ่าที่เราจะต้องปรับเพราะว่าถ้าใบมีดตรงนี้มันห่างกันเนี่ยเวลาตัดหญ้าเนี่ยมันจะตัดไม่ขาดนะครับอ่าให้เรานึกภาพง่ายๆเหมือนกรรไกรนะครับกรรไกรเวลาที่เราตัดกระดาษเนี่ย คมสองอันเนี้ยมันจะต้องชิดกันพอดีแล้วเวลาเราตัดกระดาษมันก็จะขาด ง่ายนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันหลักการทำงานเหมือนกันนะครับคือถ้ามันไม่ชิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างตรงกลางมันก็จะตัดหญ้าไม่ขาดนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูวิธีการ ปรับตั้งนะครับให้ใบมีดเนี่ยชิด วิธีการง่ายๆนะครับเราใส่กระดาษ เอ สี่ เข้าไป เราจะดูตรงนี้นะครับสองจุดนี้อ่าตรงนี้ ตัวที่เราจะปรับเนี่ยจะเป็นตัวน็อตตรงนี้ตัวน็อตตรงนี้จะมีสองข้างเหมือนกัน อ่าหลักการง่ายๆดูนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูเวลาเราหมุนน็อตเนี่ยตรงเนี้ยมันจะปรับชิดปรับห่างออกนะครับ อ่ามันจะห่างออกมาเห็นไหมครับ ตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องปรับให้มันชิดกันพอดีเลยโดยที่อ่าเราใส่กระดาษ เอ สี่ เข้าไป หมุนขึ้นมา แล้วก็อ่าใส่เข้าไปนะครับอันนี้จะยังหลวมอยู่นะครับจะสังเกตว่ากระดาษ เอ สี่ เนี่ยขยับได้ค่อนข้างเยอะ อ่าวิธีการปรับเราก็ ปรับแล้วก็ขยับกระดาษดูนะครับ อ่ากระดาษจะต้องแบบดึงแล้วฝืดๆนิดนึงแต่ยังขยับได้อยู่ เสร็จแล้วก็มาปรับฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเห็นว่าห่างค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหมครับ จะห่างเยอะมากตรงตรงจุดนี้ เราก็จะปรับเหมือนกันนะครับให้ชิดเหมือนกัน อ่าอันนี้จะเริ่มชิดแล้วอีกนิดนึงนะครับ โอเคอันนี้จะชิดนะครับอ่าพอเราถอดกระดาษออกจะเห็นว่าเห็นไหมครับตรงนี้จะชิดเลย ฝั่งนี้ก็จะชิด นะครับ และจะต้องไม่ปรับให้มันชิดเกินไปนะครับถ้าชิดเกินไปเนี่ยง่ายๆเลยคือถ้าเราหมุนดูนะครับมันจะหมุนฝืดมันจะหมุนไม่ได้นะครับ อันนี้คือวิธีการปรับตั้งใบมีดนะครับจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราสามารถปรับตั้งความสูงต่ำของหญ้าที่เราต้องการตัดได้นะครับโดยรุ่น เอ็ม ห้าสิบสี่ เนี่ยจะปรับได้ทั้งหมดสี่ระดับนะครับอาจจะสังเกตว่า ตรงนี้มันจะมีรูอยู่ทั้งหมดสี่รูนะครับ อ่ะวิธีการปรับก็คือนะครับตรงนี้อ่ะปรับดึงดึงตรงสีดำนะครับหมุดสีดำเนี่ยดึงออกนะครับแล้วก็มันจะสามารถปรับ ให้ตัวหมุดเนี่ยเปลี่ยนรูได้อ่า รูบนสุดเนี่ยคือการตัดที่ต่ำที่สุดนะครับโดยเครื่องตัวนี้สามารถตัดต่ำสุดได้ที่ สิบสอง มิลหรือว่า หนึ่งจุดสอง เซนนะครับแต่โดยปกติสำหรับหญ้าในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหญ้านวลน้อยหรือว่าเป็นหญ้ามาเลเซียหญ้าญี่ปุ่นนะครับส่วนใหญ่จะตัดกันอยู่ที่ประมาณ สองเซนกว่าๆถึงสามเซนนะครับขึ้นอยู่ที่ความยาวของหญ้าด้วยฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำให้เหมาะสมก็คือปรับไปที่ระดับที่สามนะครับอ่ามันจะอยู่ที่ประมาณ สามเซนนะครับ มีข้อแนะนำอีกนิดนึง ถ้าเกิดหญ้าบ้านไหนที่ไม่ได้ผ่านการตัดมานานหญ้าค่อนข้างยาวเนี่ยเราจะต้องค่อยๆไล่ระดับลงนะครับอย่าไปตัดต่ำทีเดียวเลยไม่งั้นหญ้าเราจะอาจจะตายได้นะครับโดยที่เราอาจจะปรับที่รูสุดท้าย อ่าระดับสูงสุดก่อนเสร็จแล้วผ่านไปสักอาอาจจะครึ่งเดือนเราค่อยไล่ระดับลงมาที่รูที่สามมันจะช่วยให้หญ้าเราเนี่ย ไม่ตายแล้วก็ทำให้สวยงามกว่าเดิม นะครับ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเก็บเนี่ยเราต้องมีการทำความสะอาด เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู ถ้าเกิดมีเศษหญ้าเศษอะไรอยู่เนี่ยเราสามารถทำความสะอาดก่อนได้นะครับถ้ามันเป็นพวกเถาวัลย์หรืออะไรพวกนี้นะครับทำความสะอาดออกให้หมดก่อนนะครับส่วนที่เป็นเศษหญ้าอย่างเงี้ยเราสามารถใช้น้ำเนี่ยฉีดได้เลยนะครับ ใช้น้ำฉีดทำความสะอาดได้เลยนะครับ โอเค อ่าหลังจากที่เราฉีดน้ำทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเข็นนิดนึงนะครับเพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยมันปั่นแล้วก็สะบัดน้ำออกให้มันหมาดๆนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับก่อนที่จะเก็บเนี่ยแนะนำให้ ฉีดเป็นน้ำมันอเนกประสงค์นะครับเป็นน้ำมันที่เราป้องกันสนิมป้องกันการติดขัดนะครับตามจุดที่เป็นจุดเชื่อมต่อจุดน็อตต่างๆนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับนิดนึงนะครับตามจุดที่เป็นน็อตนะครับแล้วก็ใบมีดนิดนึงนะครับอ่า แค่นี้นะครับเราก็สามารถเก็บแล้วก็สำหรับความพร้อมในการใช้งานครั้งต่อไปได้เลยครับ